สวัสดีจ้า สบายดีพี่น้อง ตอนนี้มาฮอดวัดแล้วค่ะ กำลังสิลงหม่องลานธรรม มื้อนี้มาฝึกกับหมู่สองคน พาสปอร์ตก็ได้มาแล้วค่ะ แต่คือสิบ่ทันได้ไปดอก <coughs> อาจสิเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหากจะได้กลับกับมื้ออื่น ผมจั่งสิได้กลับ ตอนนี้กำลังสิลงไปฝึกไปสมาธิอยู่ลานธรรมแหละพี่น้อง บรรยากาศในวัดพี่น้อง ไปจุดธูปก่อน จุดธูปอยู่ต้นส้มโฮง คนมาฝึกหลายช่วง แต่ว่าทางนี้คือฝนสิบ่ตกแฮงเมื่อคืนพี่น้อง มาจุดธูปหน่อยหนึ่ง
คนมาฝึกไงอะ
สอง นี่คือหม่องมาจุดธูปต้นส้มโฮง จุดธูปขอให้ผ่าน ขอให้ผ่าน ขออนุญาตเด้อ สามดอก แล้วก็ลงไปจุดอยู่ลานธรรมต่ออีกเด้อ ขออนุญาตเด้อ เดี๋ยวนี้เพิ่นมาปูอันนี้นั่นหมดแล้ว อากาศร่มรื่นเงียบสงบพี่น้อง แต่ว่าอาจสิบ่ได้ลงคลิปมื้อนี้แล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่มีสัญญาณ ทางนี้คือสิเป็นหม่องคันฝึกผ่านแล้วก็สิทางไปเข้ามอ คือสิแม่นทางนี้ มันยังบ่ทันได้ผ่านเข้ามอจักเทื่อ ตอนนี้เพิ่นกำลังสิลงมาลานธรรมเพิ่นแล้วพี่น้อง จะยังลงลานธรรมไปหน่อย มาจุดธูปอีกบอก ขอฝึกกรรมฐาน ขอให้ผ่าน โห โห คือลมแรงเนาะ อันนี้คือหม่องลานธรรมหม่องฝึกนะพี่น้อง มาจุดธูปก่อน มดนี่ก็คือลุมกัดขะน้อยแท้ดอ อันใด
อนุญาตปะครับ
มาถ่ายให้นะ มาจับ
กดแล้ว
กดแล้ว
สีกดตัวกลางนี่
กำลังสิลงมาฝึกพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่าเฮ็ดจั่งใด <laughs> ยังใหม่
ยกมือนี่ไหน มือนี่ไหน
เอาให้มันจบ
อันนี้คือหยังเกาะ พักเที่ยงบ่โยม น่าดูได้เลย พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้สิผ่านหรือบ่นะคะ มื้อแลง <laughs> อันนี้คือเป็นพักเที่ยงตอนแลงพุ้นแหละบ่ มันจั่งใด คืออยู่บ่พี่น้องเอ้ย คือผู้มักปฏิบัติธรรมอยู่บ่ หน่อไม้บงบ่ เฮ้ย คนหนึ่งนั่นน่ะ พัดมาเปิดพัดลม มาพัดอีหยังอีก ไปเถอะเด้อ มาพักผ่อนกันพี่น้องจ้ะ ตู้ แต่หาแกงได้ หน่อไม้นี่ นี่จกดกอยู่ กำลังเหี่ยวขึ้น ไปหาพักผ่อนนอนได้บ่บัดนี้ ประตู นอนได้อยู่บ่
ได้
เหรอ หานอนพักผ่อนกันเถอะพี่น้องเอ้ย ผ่านแล้ว เอาบุญมาฝากเด้อพี่น้องเด้อ บุญ ทำบุญนะคะ ฝนตกฟ้าฮ้อง มื้อนี้เจ๊สีฮ้อง เอาฝนมา ขนาดตอนนี้ 3 ทุ่มแล้วพี่น้องฮะ ก็เข้ามอแล้วก็ผ่าน แล้วก็สิได้กลับบ้านแล้ว ผ่านแล้วเด้อจ้า แล้วมื้ออื่นนี่ก็ได้ฟังข่าวดีกันพี่น้องจ้า ฮอดเฮือนแล้วค่ะ หายไปเบิดมื้อเบิดเว็น เอาบุญมาฝากตอนดึกเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปวัดเพิ่งกลับมาพี่น้องเอ้ย เจ็บ สิวก็ขึ้น เฮาก็ออกแต่มอประมาณ 3 ทุ่มพี่น้องเอ้ย ไปนั่งป่าช้า นั่งในมอ 2 ชั่วโมง เพื่อได้ออกมา อ๋อ แต่ก็โล่งผ่านค่ะ ผ่านค่ะ ดิซี่ไปวัด โอ้ สมที่อันนะ ไปตั้งใจไปอยู่พี่น้องเอ้ย จะได้ก็เอาบุญมาฝากตอนดึกเด้อพี่น้องเด้อ พอไปฮอดวัดฮู้บ่พี่น้องเอ้ย ไอ้แก้วก็ส่งติ๊งหน่องมาพอดีเลยค่ะ พาสปอร์ตจ้า ได้ เพิ่นส่งมาให้เมื่อเช้า แต่ว่าได้แต่ของเจซี ของน้องทิพย์ยังบ่ได้ได้ เพราะว่ามันยังอัน ไอ้ห้องน้องทิพย์ไปเฮ็ดช้าอีก เพราะว่าช้าย้อนบัตรประชาชน แล้วก็สัมภาษณ์กันหลังเจซีอีก ก็เลยได้แต่ของเจซี แต่ก็ยังสิบ่ทันได้ว่าพรุ่งนี้นะ คือสิบ่ทันแล้วนะ เตรียมโตทัน เพราะว่ามื้อนี้ก็ไปวัดเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย นั่ง สมาธิ3รอบ ผ่าน แล้วก็เข้าไปนั่งหมอนั่งประสาทนะคะ2 ชั่วโมง ก็ผ่านค่ะ ฮ้องกรี๊ดว่าซั่น ไปทำบุญกะมีแต่แนวขัดขวางฝนก็มาค่ะเจ้ศรีฮ้องอันพอเพิ่นมาเล่งนอแหละสิผ่านแล้ว ป๊าดเขาว่าเพิ่นฮ้องกระดอกกระเดี่ยแบบว่ามันฮ้องโดย บางคนเขาสิแค่นอนๆๆๆแต่ว่าเจ้ศรีนี่ฮ้องกรี๊ดเลยฮ้องแบบ ซัมเปด <laughs> อ๋อ มันก็ฮอดแล้วค่ะเลยพี่น้องเอ้ย ไปตั้งแต่6 โมงเช้า มาฮอดเฮือน4 ทุ่มตอนนี้4 ทุ่มกว่าสิ5 ทุ่มแล้ว หายไปเบิดมื้อพี่น้องเอ้ยไปทำบุญค่ะ มันจังสิบ่ได้มีแนวคาราคาซังบัดนี้พอแต่ไปฮอดปุ๊บก็ได้ข่าวดีปั๊บเลย แต่ว่าเจ พอล่าซุมพวกเจเจเพิ่นตอนนี้เพิ่นว่าอยู่พัทยา แต่ว่าเจซีคือสิบ่ได้ลงพัทยาดอกค่ะอาจลงไปก็เสียไปรัดเพื่อนอยู่กทมนะคะ อาจสิประมาณวันเสาร์หรือจังใดล่ะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ต้องสิขึ้นปากซองไป หาอันแนวพาเดินทางซะก่อนนะคะตอนนี้ไม่เหลือเงินสักบาทเลยค่ะ <laughs> อันคิ้วนี่ก็ค่ะจักมันสิเซาทันหรือบ่นะคะ คิ้วก็บ่อยากคือกันปานใดดอกพี่น้องเอ้ย สักเมื่อวานค่ะอันนี้คือสักนะคะ เสริมโหงวเฮ้งให้เจ้าของนะคะเพราะว่าเป็นคนคิ้วสั้นคิ้วก็บ่คือกันดอกคิ้วข้างนี้อาจสิขอดๆมันขอดแล้วมันเจิดแต่ว่าคิ้วข้างนี้มันสิโก่งลง ข้างนี้อาจสิสวยกว่าข้างนี้นะคะคิ้วไม่เท่ากันค่ะช่างมัน พกไว้ <laughs> น้ำกันยังบ่ทันได้อาบพี่น้องเอ้ยผู้หน้ามันเคลือบๆอยู่ ล้างหน้ากันบ่ให้ถือคิ้วอยู่ เอาผ้ามาซุบน้ำเช็ดเอา เดี๋ยวเดินทางมื้อใดอีกจังว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ขอตัวพักผ่อนนะคะจังใดก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องเด้อจ้ามื้อนี้หายไปเบิดมื้อค่ะก็คือไป นั่งสมาธิทำบุญค่ะเมิดมื้อก็เลยบ่ได้ค่อยเลยลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งได้ถ่ายแป๊บๆแป๊บเดียวเพราะว่าตอนนั้นเฮาไปเล่งนอตอนมันสิผ่านเพิ่นก็บ่ให้ถ่ายนะแบบว่ามัน บ่ได้ถ่ายนะคะ อาจารย์ติดตามนะคะว่าเจซีสิได้เดินทางมื้อใดพี่น้องเอ๋ยบ่วัน ศุกร์มื้ออื่นนี่คือสิบ่ทัน อาจสิเป็นวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อ จังได๋กา พี่น้องเอ้ย ไฟดับอีกแล้วค่ะ สิอำลาพาจากก็บ่ได้ <laughs> ลา เอาเป็นแสงแบบนี้แหละค่ะ แสงอันคนมาแต่ทำบุญนะคะ อันนี้บ่แม่นแสงผีเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้ก็เอาบุญมาฝากพี่ฝากน้องเอฟซีเบิดสุคนนะคะ กลางดึกเลยค่ะ เดี๋ยวจะติดตามมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆ เบิดสุคนสุคนนะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ เอาบุญมาฝากนะคะ อันนี้คือแสงบุญค่ะ